วิชาเหมาซานเราบอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ถ้าผ้าดำเมื่อไหร่
สายมืด
คือเป็นวิชามืดทันที
ใช่
มืดเลย
ใช่มืดตึ๊บ
ก็คือใช้วิชาที่ดึงพลังงานหยิน คือพลังงานด้านมืด
หิน
แต่ไม่ใช่พลังงานชั่วร้ายนะ
ด้านมืด
ค่ะ
อืม
เป็นพลังงานด้านมืด คือเป็นพลังงานที่ไม่ต่อสู้กับด้านมืด ก็ต้องใช้พลังงานจากด้านมืด
อืม
แต่อันนี้เป็นฮูเทพพิทักษ์
เทพพิทักษ์
ในวิชาเหมาซาน ซึ่งสูญหายไปกว่าพันปีแล้วนะ
อืม
อืม
ปกเอาง่ายๆไปหาฮูนี่มาเลยให้ดูหน่อย ทั่วฟ้าเมืองไทย ยันต่างประเทศ มีใครมีมั่ง ไม่มีหรอก
อืม
เพราะมันเป็นบันทึกของเหมาซานเป็นพันปีมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ที่เขาตกทอดกันมา แล้วก็ หาคนรู้จริงในการสร้างฮูเทพพิทักษ์ยากมาก แต่เราจะเห็นฮูเทพพิทักษ์บ่อยมากในหนังจีน โดยเฉพาะหนังผีที่มันกระโดดกระดึงกระดึงกระดึงเนี่ย เห็นบ่อย คือ เราจะเห็นสินแส เอากระดาษสีเหลือง
อืม
ค่ะ
เพราะฮูเทพพิทักษ์ส่วนใหญ่จะใช้พลังหยาง
อืม
เอากระดาษสีเหลือง
แปะหน้าผาก
เขียนยัน
เผา
แปะตัวมันเอง
อ๋อแต่ตัวมันเลยอ๋อแต่เขามองไม่เห็น
แปะสินแสเองก็คือแปะตัวอาจารย์เอง
เออเออ
เอาไว้เวลาไปสู้กับผี
อืมอืม
แล้วเราก็จะเห็นมันจะวาดเป็นรูปหุ่น
อืมอืมอืม
อยู่ บนกระดาษเนี่ยแล้วกระดาษก็จะลอยไปลอยมาดงเด้งดงเด้ง
อ่าอ่า อืมอืม
แล้วพอเราไปเจอผีดุๆกระดาษก็ติดไฟพึบไหม้ขึ้นมาเอง
ค่ะ
อันนั้นก็คือฮูเทพพิทักษ์
อันนั้นคือครูเทพพิทักษ์
ใช่ อันนั้นก็คือความสภาวะการเป็นอยู่ของฮูเทพพิทักษ์แต่ทำจริงได้ยากมาก
อืม อืม
เรากำลังจะบอกว่าฮูเทพพิทักษ์เนี่ย สินแสในสมัยก่อน ใครที่จะเป็น สินแสทั้งเรื่องปราบมาร ก็คือสินแสในเรื่องปราบวิญญาณโดยตรงอ่ะ
อืม
จะต้องเรียนฮูเทพพิทักษ์ก่อนเป็นอันดับแรก
อืม
เพื่อป้องกันตัวเอง
ครับ
แล้วการเขียนฮูเทพพิทักษ์เนี่ย จะเขียนเพื่อเอามาใช้ในการเฉพาะกิจ
ครับ
เพราะว่าคนที่เขียนฮูเทพพิทักษ์ให้คนอื่นได้ต้องเป็นเจ้าสำนักของเหมาซาน แต่ถ้าเขียนเพื่อตัวเองเขียนได้เลย
อืม เขียนได้เลย
เขียนได้เลย แต่ถ้าเป็นเขียนให้คนอื่นต้องเป็นเจ้าสำนักของเหมาซาน
ค่ะ
ครับ
ถึงจะลงตาประทับและเขียนฮูเทพพิทักษ์ได้
ครับ
ฮูเทพพิทักษ์มีคุณประโยชน์ในเรื่อง เมื่อไหร่ที่เราเข้าไป ในสภาวะเสี่ยงทุกชนิด เช่น ปืนมีดผาหน้าไม้คดีความ ผีทุกอย่างที่เป็นเรื่องเสีย
ค่ะ
มันจะช่วยกัน ไม่ให้มาหาเราแต่ถ้าเรื่องนั้นรุนแรง
อืม ค่ะ
มันก็จะสั่นเบื้องต้น
ครูสอนเอง
เตือนเราเลย
หูมันจะสั่นได้ เดี๋ยวจะบอกวิธีทดลองหูเนี่ยมันจะสั่นได้ ในเรื่องการที่ว่าเราไปทำปะทะอะไรที่มันรุนแรง
ค่ะ
ถ้ามันหนักกว่านั้นก็อย่างในหนังเลยมันจะไหม้ไฟเลย
ฮะ
ถ้าหูมันไหม้ไฟแสดงว่าพลังงานที่พุ่งเข้าหาหูก็เอาไม่อยู่
เดี๋ยวเพิ่งนะอาจารย์คูผ้าติดไฟเองเนี่ยเลยเหรอ
ติดไฟได้เรามั่นใจว่าติดไฟได้ถ้า
ไม่อยู่ อยู่ดีอยู่ดีติดเองเนี่ยอาจารย์
มันจะติดเองเลยเพราะว่ามันมีพลังปานชนกัน
โอ้โห
ยังไงเอาง่ายๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ทำไมไอ้อบเอาห้าผีไปแขวนแล้วอ้วกแตกอ่ะ
อ่า
อืมหายใจ
ใช่
ถ้ามันไม่ซึมซับถ้ามันไม่ชนพลังงาน
ไม่ออก
อืม
อันนั้นห้าผี
ใช่
แต่เนี่ยหูเทพิทักษ์มันยิ่งกว่าห้าผี
อืม
ห้าผีมันนำโชคแต่มันไม่พิทักษ์รักษามึงนะ
ครับครับ
อืม
มันเป็นหูที่นำโชคเข้ามาอย่างเดียวแต่หูที่พิทักษ์รักษาไม่มีนะ
ครับ
ตั้งแต่เราออกหูมาเราไม่เคยออกหูที่เกี่ยวกับการพิทักษ์รักษาตัวเองนะ
อืม
ที่เป็นตัวแทนถ้าเป็นคนไทยก็เปรียบเสมือนคล้ายๆหุ่นพยนต์เลย
อืม
หูเทพิทักษ์แต่มันยิ่งกว่าหุ่นพยนต์ มันจะเป็นยิ่งกว่าหุ่นพยนต์
อืม
หูเทพิทักษ์เนี่ยถ้าเราไปเลี่ยมพกติดตัว เมื่อไหร่สั่น ไม่ต้องรอมันไหม้ไฟหรอกนะ เมื่อไหร่มันสั่นร้อนทำให้เราอึดอัด มีความรู้สึกว่าเราไม่ปกติออกไปจากที่นั้นเลย
ออกไปเลย
ใช่อย่าอยู่ในบริเวณนั้นเพราะว่า
เตือนแล้วเหรอ
มันมีพลังงานที่ไม่ดีแล้ววิ่งเข้าหาเราแต่หูเนี่ยปะทะไว้ให้
คือมันมาเตือนเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
หูเนี่ยปะทะไว้ให้
คือเราเจอแล้วแต่ครูประทาให้อยู่
หูปะทะให้อยู่มันยังไม่โดนเราแต่ถ้าหูถึงขั้นไหม้ไฟแสดงว่าพลังงานที่ปะทะเรานั้น
อืม อ๋อ แรง
หูก็เอาไม่อยู่
โอ้โห
โอ้โห
หูก็เอาไม่อยู่ซึ่ง มีเปอร์เซ็นต์นะที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ วิธีการอาจารย์โม้หรือเปล่าหูอาจารย์จะเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอลองง่ายมาก ไปที่ป่าช้าในเวลากลางคืน
โอ้โหใครจะกล้า
อืมหลังเที่ยงคืนหรือเปล่าจ๊ะ
มืดๆให้เวลาเข้าสู่พลังงานอิ่มแล้วก็คือมืดแล้วเท่ากับว่าพลังงานวิญญาณหรือพลังงานด้านมืดจะมีพลังมากในเวลากลางคืนใช่ไหม
ค่ะใช่
ก็ไปในเวลากลางคืน เองแค่เหยียบไปแค่บริเวณนั้นแหละ เองในความรู้สึกถ้าเองพกคูเทพิทักษ์ไป มันจะเหมือนกับมีพลังงานเข้ามาปะทะเองเลย โดยอัตโนมัติเลย
อืม
แต่ถ้าเองไม่พกคู่เทพิทักษ์ไปเองก็จะปกติเพราะเองไม่สามารถสัมผัส
อ๋อไม่สามารถสัมผัสได้
ถึงพลังงานบางอย่างนั้นได้
อื
อืม
ม
เหมือนกับเจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
แล้วอย่างนี้
<laughs> อันนี้มึงไม่ต้องไปเจนเลย
ก็ไม่สมควรใส่ไปงานศพเดียจ้ะ
สมควรดิ
ป้องกัน
อ๋อ
เพราะมันป้องกันไง
อ่าฮะ
ครูเทพิทักษ์ควรจะมีให้ได้ทุกคนเพื่อ เอาไปป้องกันตัวเองเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไร
อืม
เราไม่รู้ว่าจะดีหรือร้าย
อืม
ฮูเนี่ยใครที่คิดจะไปดูฮวงจุ้ยใครที่คิดจะไปรักษาคนอื่น คนที่คิดว่าคิดจะไปชี้แนะแนะนำอะไรต่างๆให้คนอื่นเนี่ย ควรพกติดตัว
อาจารย์งี้พวกหมอดูก็จำเป็นไหมครับ
จำเป็นอย่างมาก
จำเป็นใช่ไหมที่อาจารย์พูด
หมอดูสินแส อาจารย์ต่างๆ
อาจารย์ผมถามหน่อยนะพวกหลวงพ่อพระทำน้ำพงน้ำมนต์
ยิ่งจำเป็น
ยิ่งจำเป็น
นะเพราะว่าพวกนี้นี่ยกตัวอย่าง คนไทยเรียกเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
พลังงานวิญญาณที่จองล้างจองผลาญบุคคลนั้นๆคนไทยเรียกเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
ถือเป็นพลังงานวิญญาณด้านมืดในวิชาเหมาซาน
ครับ ครับ
ถ้าเราเป็นพระเราไปบอกวิธีการแก้ไขแนะนำให้คนนั้นดีเช่นกูบอกให้อบไปเมื่อวานเนี้ย
อืม
ที่มาหา
ค่ะ
วันนี้เป็นเทปนะ
อืม อืม
อบม้าวานที่ออกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม ครับ
เราแนะนำให้มันไปปล่อยปลา
อืม
เราแนะนำให้มันปล่อยปลาปล่อยนก
อันนี้พี่อบไม่ได้พูดถึง
ไม่ได้พูดถึง
ค่ะ
นั่นแหละเพื่อ แก้เจ้ากรรมนายเวรในดวงมันให้ดีขึ้นให้มันราบรื่น
ครับ
ถ้าเราเป็นคนธรรมดาเจ้ากรรมนายเวรก็เล่นกูสิ
ใช่
อ่าใช่
แต่เราเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วในเรื่องพวกนี้คือเราไม่กลัวอยู่แล้ว
ไปแก้เขา อืม
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยดูดวงให้ใคร
อืม
เพราะว่าเรารู้ถึงว่า เวรอ่ะมันก่อขึ้นมามันก็ต้องรับไป
อืม
อืม
ไม่มีใครลดละเลิกปล่อยวางจากเวรได้
ค่ะ
ครับ
นอกจากเราไม่ใช่คนก่อเท่านั้น การทำบุญสุนทานเป็นเพื่อแบ่งเบา ให้เกิดสภาวะ ความเป็นธรรมกับวิญญาณนั้นๆเท่านั้นหรือให้บอกให้เหมือนกับหลอกวิญญาณว่าตอนนี้เราคิดดีทำดีแล้ว
อืม
ครับ
พวกที่เป็นครูบาอาจารย์แนะนำแบบนี้ ควรจะต้องมีฮูเทพพิทักษ์อย่างมาก
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะแนะนำเขายังไง
ครับ
แต่อันนั้นมันยังเป็นส่วนน้อยที่เป็นสมาชิกในรายการเรา
อืมอืม
ค่ะ
สมาชิกเราส่วนมากทำธุรกิจ
ครับ
ถูก
เพราะฉะนั้นถามว่าฮูเทพพิทักษ์สำคัญไหมโคตรสำคัญ เพราะเราไม่รู้ว่าใครจะคิดร้ายกับเรา
อืม
เราไม่รู้ว่าเราจะเจอเรื่องร้ายอะไร ไม่มีฮูไม่มีวัตถุมงคลชนิดไหนฟ้องเราได้ณเดี๋ยวนั้นว่าตอนนี้เรากำลังปะทะพลังงานร้ายแล้ว
ค่ะ
ยกเว้นฮูเทพพิทักษ์อย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าฮูเทพพิทักษ์สำคัญไหมนึกเอา ว่ามันสำคัญขนาดไหน
อืม
มันสำคัญถึงสำคัญที่สุดของฮูถึงสร้างขึ้นมา
อาจารย์และอย่างปาทูอะค่ะเขาถามมาว่าถ้าผมอยากรู้ว่าคนข้างตัวไหว้ผีหรือนับถือผีหรือเล่นไสยศาสตร์ผม
อ๋อพกอันนี้เข้าไปก็สั่นแล้ว
เช่า สามารถรู้เลย
ถ้าไอคนนั้นเก่งจริงเนี่ยสั่นเลย ถ้าคนนั้นเป็นอาจารย์ไสยศาสตร์เล่นพูดเล่นพายเล่นผีจริงๆนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ตอแหลเอาตังนะ
ตัว คือเจอตัวจริงเนี่ยอาจารย์
คือเจอตัวจริงเลยพกฮูเทพพิทักษ์เข้าไปดิ ถ้าเบาๆก็แค่เรามีความรู้สึกอึดอัด ถ้า
อืม
อืม
เขาเก่งมากๆมันก็สั่น
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเขาเล่นแบบดำมืดตึ๊บเลยมันไหม้เลย
ดำมืด
อ๋อ
มันบอกเลยว่าของที่มีอยู่ที่เขานี่
ดำมืดตึบ
มันสะท้อนพลังงานร้ายมาที่เราแบบรุนแรงมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ควรยุ่ง
อืม
ง่ายๆเลยถ้ามึงพกฮูเทพพิทักษ์ไปแล้วมีความรู้สึกอึดอัดในสถานที่ไหนออกไปจากสถานที่นั้นซะเห็นไหม
ค่ะ
อืม
ยิ่งกว่าเข็มทิศชีวิต
สำคัญมาก
ครับ
เพราะเข็มทิศชีวิตมึงยังต้องมานั่งคิดแต่อันนี้นี่มันเตือนมึงตลอดเวลา
อืม
คือเราพกไปที่ไหนแล้วมีความรู้สึกอึดอัดรู้เลยว่าสถานที่นั้นไม่ดีกับเรา ถ้ามึงพกไปประมูลงานแล้วอึดอัดแสดงว่างานนี้ถึงมึงได้มาก็เหนื่อย
ครับ ครับ
อืม
ถ้ามึงพกไปซื้อกันซื้อหวย
เขาเตือนมาก่อนเลย
แล้วมือความรู้สึกอึดอัด มึงซื้อมาก็โดนก็แดก
ถ้า สมาชิกบางท่านอยากใส่กรอบ
ก็เอาไปเลี่ยมใส่กรอบไว้บ้านก็กันที่บ้าน
แล้วกรอบบังคับสีไหมอาจารย์บังคับสีไหม
ไม่จำเป็นสีอะไรก็ได้กรอบสีอะไรก็ได้
อ่าได้
ใส่กรอบสีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้แต่ให้ดีควรเป็นสีทอง